จะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะลอง DIY แอร์บอร์ด สุดเท่จาก Free Fire Hi say hi ทุกคน How are you doing? Thank you. Sit down. สวัสดีทุกคน Atompakon นะครับ นี่คือช่วงจงทำ DIY Free Fire Collection ตึงตึง ตึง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  ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้เราในคลิปนี้ครับผม Free Fire เนี่ย หลายๆ คนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว เขาเป็นเกม Battle Royale หรือว่าเอาง่ายๆก็คือเกมกระโดดร่มลงไปบนเกาะร้าง แล้วก็สู้การยิงการเอาตัวรอด ใน EP ที่แล้วเราได้ DIY ปืน Evo XM8 สุดเท่ไปแล้วนะฮะ นี่คือรูปจ้ามากเวอร์ และในตอนนี้อยู่ในช่วงกิจกรรมใหม่พอดี กิจกรรม Moho Hacker ก็จะมีความเทคโนโลยีเท่ๆ cool ๆแบบนี้ ไอเทมใหม่ตัวละครใหม่ แล้วก็เราสามารถเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมรับไอเทมฟรีกันได้เยอะแยะมากมายนะฮะ ซึ่งกิจกรรมนี้มีตั้งแต่ 5 กันยายนจนถึง 26 กันยายนนี้เท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนไอเทมที่เราจะมา DIY จากคอลเลกชันกิจกรรมครั้งนี้ก็คือตัวนี้เลยทุกคนปามปามแอร์บอร์ด นี่คือหน้ากิจกรรมทุกคนมีอีเวนต์ให้รับไอเทมฟรีกันเต็มไปหมดเลยนะ ส่วนสิ่งที่เราจะมา DIY วันนี้ก็คือตัวนี้เลยแอร์บอร์ดสุด cool สีม่วงสุดเท่อันนี้นะ มันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวขูดแค่ไหนจะต้องลองไปเล่นกันดูกัน นี่คือกิจกรรมใหม่ของเขา patch นี้ดูเท่มากฐานลับ moco นี่ อีเวนต์ใหม่ เท่ปะแต่งตัวก่อน ขอ boy ๆ เราจะไปฟาดแบบ boy ๆ นี่ boy ๆ <laughs> นี่ กิจกรรมอยู่ตรงนี้ปลดล็อกร้านค้า Horizon มันจะมีอีเวนต์ใหม่ตัวเนี้ย มันจะมีทั้งไอเทมใหม่ skin เท่ๆ รีบไปเล่น เรามาแลกไอเทมกัน ซึ่งเราก็ได้แอร์บอร์ดตัวนี้มาแล้ว คุณผู้ชมหลอยสวยลังพุงมากนะฮะ เดี๋ยวไปดูในเกมกัน อุ้ยแอร์บอร์ดเลิศมาก โชว์สักหนึ่งอึ๊บนี่ โอ้ย เปรี้ยว ก่อนจะเริ่มทำการ DIY กันเนี่ย เราต้องมีการวางแผนให้ดีนะทุกคน ถ้าวางแผนไม่ดีก็คือไม่ดีสภาพ อ่ะ เราคิดว่าหลังจากที่เราได้ลองเล่นดูแล้วเนี่ย เราวางแผนไว้ว่าความมันเป็นแอร์บอร์ดใช่ไหม เราไม่สามารถทำให้ลอยได้ แต่ว่าเราสามารถเอา skateboard ของจริงมาใช้ได้เลย เพราะเวลาเล่นจริงเนี่ยมันจะได้ไถได้ด้วยอะไรอย่างงี้ แล้วก็โครงสร้างเขาก็แข็งแรง อาจจะใช้เป็นแบบสีใสๆหน่อย เพื่อมาตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะ ในส่วนขององค์ประกอบมันจะแบ่งเป็น 3 part ใหญ่ๆ ก็คือ part หัว part ท้าย แล้วก็ part ตรงกลาง นี้ นะคิดว่าเราจะใช้หา วัตถุมาทำประกบเข้าไปแทนประกบจากด้านนอกเข้าไปปุ๊บไว้อย่างนี้ปุ๊บจะได้ทนทานแล้วก็ใช้งานได้จริงเราก็จะไปยืนเหยียบได้ตรงนี้เปรี้ยวมาก แล้วเราก็ได้ทำการเตรียม skateboard ใสมาแล้วเรียบร้อยแล้ว ป้ามแข็งแรงทนทานรับรองไม่หักไม่งอพูดเลยก่อนอื่นจะไปทำการแกะแบบก่อนตัดเข้าสู่ timelapse ของตัว GoPro อ๋อจะให้ทุกคนดีๆต้องรับอันนี้ก็คือน้อง GoPro นะครับจะตั้งชื่อน้องว่าแพทริก น้องชื่อแพทริกนะน้องก็จะเป็นตากล้อง timelapse ให้กับเราโอเค ต่อไปฝากแพทริกด้วยนะลูกนะ ตัดเข้าสู่แพทริก พาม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  นี่คือ detail ทั้งหมดที่เราไปแกะมาแล้วนะทุกคน ชิ้นส่วนต่างๆเต็มไปหมดเยอะแยะมากมาย มุมมองด้านบน top view ที่จะเป็นตัวช่วยแกะชิ้นส่วนต่างๆให้ได้ง่ายมากขึ้นนะฮะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะวุ่นวายอยู่แต่ก็หลังจากที่เราผ่านตัวปืน Evo XM8 มาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามี pattern ในการทำงานที่ชัดเจนมากขึ้น <laughs> และแปลนตัวนี้จะเป็นสิ่งสำคัญจะเป็นตัวช่วยหลักๆที่จะทำให้มันออกมาดูใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดเพราะว่าถ้าไม่มีแปลนทำแทนไม่ได้ไม่ใช่สิไม่มีแขน shake hand ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่สิไม่ค่อยแมนทำนมก็ได้ เอ้ยก็ไม่ใช่อีกเราไปทำการ print size ขนาดที่คาดว่าจะเป็นขนาดตามความจริงได้ เท่านี้มานะอันนี้เป็นตัว sizing ขนาดที่ความยาวตามจริงนะฮะปริ้นออกมาแล้วก็แปะให้เป็นชิ้นเดียวกันก็จะได้แบบนี้ จริง เอ๊ะปะคุณพี่แทบจะล้นกล้องแทบจะล้นโต๊ะของเรานะดูไอ้กล้องก็คือเกือบหลุดเฟรมมาแล้วทั้งใหญ่ทั้งยาวสะใจ <laughs> ถึงบอร์ดนะบอร์ดเราได้ top view มาด้านบนที่จะพอกำหนดได้ว่าอันไหนอยู่ตรงไหน โชคดีที่ตัวแบบของวันนี้มันไม่ได้โค้งงอมากมันแบบมันเหมือนเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นแบนๆใช่ไหมแต่ว่าตัวบอร์ดตัวจริงเนี่ย พอวางไปแล้วปุ๊บเนี่ยน้องก็จะมีความล้นเกินมาหน่อย นะเพราะในเกมก็คือบอร์ดที่ยาวมากเป็น longboard เนาะมันแบบยาวๆเนาะแต่เราหาบอร์ดอันนี้ได้มาก็คือเป็นบอร์ดสั้นๆเดี๋ยวอาจจะมีการต่อเติมเพิ่มเติมใดๆนะฮะแล้วก็อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือด้าน ตรงนี้บริเวณหางของน้องอ่ะน้องมีความกระดกขึ้นมาอย่างเงี้ยเวลาที่เราแปะไปมันก็จะกระดกขึ้นมาเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเดี๋ยวไปค่อยๆตัดชิ้นส่วนกัน มาพูดถึง material หลักๆกันหน่อยนะฮะ สิ่งหลักๆที่เราทำกันก็คือจะใช้เหมือนกับ EP ที่แล้วก็คือตัวนี้เลย นี่คือกระดาษชานอ้อย เพราะว่า มันมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ตัดง่าย แล้วก็จะโปะด้วยโฟมยาง EVA ตัวนี้มีทั้งหนาทั้งบาง ซึ่งก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะ หรือถ้าใครมี material ที่แบบดีกว่านี้แนะนำหน่อย เอาที่สามารถหาซื้อได้ โปรเจกต์ต่อไปมันจะได้แบบดีๆขึ้น แต่ว่าความยากก็คือเราจะย้ายสัดส่วนจากตัวแบบของเราอะมาอยู่ลงบน กระดาษโฟมยางกระดาษชานอ้อยได้อย่างไร เราก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้เลย EP ก่อนไม่มี นี่คือกระดาษลอกลาย หรือจะใช้เป็นกระดาษสากระดาษไขก็ได้ กระดาษไข อ๋อ กระดาษฉันเอง จะกระดาษไขเล่า หน้าที่ของมันก็คือเราก็จะสามารถมองเห็นด้านล่างใช่ไหม เราก็เขียนตามเส้นที่เรามองเห็น เห็นไหมเนี่ย เห็นแหละแล้วก็ตัดน้องออกมา เราก็ได้สามเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันกับตัวแบบ ตัวแผ่นตัวนี้ก็เอาไปทาบลงบนพื้นผิวจริงได้ ปิ๊ง เราก็จะได้สามเหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันกับตัวต้นแบบ เราอยากจะเพิ่มความหนา ความบาง ความพื้นผิวที่ต่างกันก็ใช้สามเหลี่ยมเดียวกันซ้อนทับขึ้นไปขึ้นไปนะ ต่อไปเข้าสู่ตัดเข้าสู่ทำแลบอีกรอบหนึ่ง กลับมาแล้วทุกคน ตอนนี้สภาพคือไม่ไหวหัวนี้เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่โดนระเบิดตุ้มไปแล้วนะฮะ เชื่อหรือไม่ว่าที่ดูทำแบบไปเมื่อกี้นี้กับตอนที่นั่งอยู่ตัวนี้ 3-4 วันผ่านไปแล้วนะ แล้วมันเป็นขั้นตอนที่น่าเบื่อมากเพราะงั้นจะเล่าแบบสั้นๆ แกะแบบไปแล้วใช่ไหมทีนี้แล้วก็ตัดกระดาษชานอ้อยเป็นชิ้นๆจำนวนเยอะแยะมหาศาลเต็มไปหมดเลย หลังจากนั้นเอาตัวชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยแปะเข้ากับตัวโฟมยาง เพิ่มความหนาแล้วก็เพิ่มความอ่อนช้อยต่างๆ เข้าไป เอามาวางเรียงดูกันปุ๊บมันก็พอได้แต่มันยังแบนๆไปหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเสริมโฟมยางเข้าไปบางชิ้นส่วน ให้มันมีความหนาความบางที่ต่างกัน เวลาดูไกลๆมันจะแบบ มันก็ดูได้อยู่นะฮะ นี่คือตัวเรียกว่าเป็นแบบชิ้นส่วนที่เราประกอบกันดูแล้ว แล้วก็ได้ความหนาความบางที่เราก็โอเคแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนในเกม 100% แต่ก็ดูได้อยู่นะฮะ ขอไปนอนก่อนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวกลับมากับการเริ่มลงสี เอาล่ะมาลงสีกันทุกคน ตอนนี้เราได้ทำการเตรียมพื้นผิวไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ด้วยความที่ตัวด้านบนของเรามันเป็นโฟมยางใช่ไหม ความเป็นโฟมปุ๊บมันก็จะมีรูอากาศใช่ปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นจะต้องรองพื้น ของน้องลงไปก่อน ลองไปก่อนเป็นสีขาวหรือเป็นแบบสีอ่อนๆ เพื่อให้เวลาเราลงสีไปปุ๊บมันจะได้ไม่เพี้ยนนะฮะ ถ้าเธอลงสีจริงเลยปุ๊บเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่ามันจะเพี้ยนสูงมาก เพราะฉะนั้นลงสีพื้นก่อนนะ อาจจะเป็นสีสเปรย์หรือว่าสีอะคริลิกแบบเจ้มจนแบบที่เราใช้แบบเมื่อกี้ก็ได้ แต่วันนี้เราใช้เป็นสีอะคริลิก เพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นการลงสีอะคริลิกอยากให้มันแบบว่าเป็นเนื้อเดียวกัน เล่าถึงปัญหานิดหนึ่งเว้ยอ่ะเจ้าตัวบอร์ดตัวนี้ item ตัวนี้เขามีชื่อว่าบอร์ด Glow Technica เข้าธีมกับกิจกรรมรอบนี้นะ อย่าลืมนะรีบไปเล่นกิจกรรมมีของแจกเด็ดๆเต็มไปหมดเลยนะ ทุกคนปัญหาคือสีม่วงทานอสอันเนี้ยเราหาไม่ได้เว้ย มันมีความแบบ glow glow มีความม่วงๆที่มันแบบพยายามผสมเท่าไหร่ก็ไม่ได้นึกออกมาถ้าปกติในสูตรที่เราเรียนมาใช่ไหมสีน้ำเงินบวกสีแดงมันก็จะกลายเป็นสีม่วงใช่ปะแต่ว่าในเกมน่ะมีความแบบส่องแสงประกายเพียงปังอย่างเงี้ยม่วงที่ออกมาปุ๊บอะมันเป็นม่วงอย่างงี้เว้ยเป็นม่วงแบบเนี้ยมันไม่ใช่นึกออกไหมมันไม่จี๊ดจ๊าดพอเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใช้สีตัวนี้ทุกคนนี่คือสีพิเศษ ตึงตึงตึงเปิดให้ดูระวังแสบตา 1 2 3 โอ้ my god สีประมาณว่าชมพูแสบตาอันนี้ shocking pink forest pink สีชมพูแปลดอันนี้จะช่วยให้เราไปถึง <laughs> ที่เราหวังไว้นะฮะ ก็คือเดี๋ยวเอาสีชมพูแปลดตัวนี้ไปผสมกับสีน้ำเงินธรรมดา น้องก็จะออกเป็นม่วงแบบนี้ที่มันไม่ใช่แบบนี้ <laughs> อะไรว่าแบบนี้แบบนี้ <laughs> ก็จะเป็นม่วงสดใสที่มันไม่ตุ่นๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะตัดเข้าสู่การลงสีเพราะมันจะเยอะแยะมากมาย เอาเป็น GoPro แล้วกันเนาะ ไปสู่ GoPro กัน ลงสีเสร็จแล้วก็จะมีความม่วงๆมันม่วงประมาณนี้นะ แต่ก็คือสีมันจะเพี้ยนกว่าในเกมหน่อยนึง มีความชมพูบาร์บี้มากกว่าก็รู้เลยว่ากระเทยชัวร์ฟิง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 เราลง detail บางส่วนที่ขอบๆตรงเนี้ย เรามีการไล่สีเหมือนกับว่าเป็นแบบว่าเส้นกรอบของ object ให้มันดูหลอกตาว่า นี่คือมันเป็นรูปทรง 3D อะไรเงี้ย พอดูไกลๆมันก็สวยอยู่นะ พี่จ๋าอันดับต่อไปจะเป็นการแปะลงบนบอร์ดแล้วแค่นั้นเลยเพื่อนนี่เป็นบอร์ด surfboard วันนี้เดี๋ยวจะไปลองเล่นจริง ๆ ด้วยเพราะงั้นเนี่ยก็จะทำพยายามให้มันแบบว่าใช้งานได้ <laughs> ปัญหาตอนนี้ก็คือบริเวณส่วนท้ายเนี่ยพี่จ๋ามันมีหางเชิดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมหางแบบฟึบกระดกขึ้นมาอย่างนี้ option ก็คือเราจะตัดหางน้องออก แล้วก็แปะเรียบๆลงไปอย่างนี้เลย หรือจะปล่อยให้น้องเชิดดีดขึ้นมางอนขึ้นมาอย่างนี้ กด 1 ตัดหางออก กด 2 แปะลงไปเลย ผลโหวตมาจากทางบ้านแล้วนะครับ บอกว่ามึงเลิกรำไปเลย ไม่ใช่ เราคิดว่าหางที่เขามีมาเนี่ย มันก็เป็นส่วนสำคัญในตัวบอร์ดอยู่เหมือนกัน นะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แบบว่าช่ำชองแต่ว่าตอนเล่นจริงๆมันอาจจะต้องใช้งานจริงๆอยู่แล้วก็ถ้าตัดไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่าเพราะงั้นก็จะไม่ตัดออกแล้วกัน <laughs> เน้นใช้จริงนะและเดี๋ยวเราจะติดด้วยปืนกาวนี้นะครับพยายามจะติดให้มันแบบแนบๆบอร์ดลงไปหน่อยนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเหยียบน้องลงไปนะเดี๋ยวเข้าสู่ time-lapse ในการติดบอร์ดครับผม โอ้ใหญ่มากเลยเอานี่คือตัวที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนล้นจอมากยิ่งใหญ่มากสุดเท่สุดจ้าบไปเลยพอใจไหมพอใจอยู่ประมาณหนึ่งนะเราก็กะจะให้มันเล่นได้จริงๆด้วยทุกคนเราจะไปลองเล่นกันแต่ก็บอกก่อนว่าคือไม่เก่งเรื่องการเซิร์ฟสเก็ตอะไรเท่าไหร่นะทุกคนก็จะไปดูช็อต final cool ๆจับๆกันวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ดีของเราวันนี้ขอบคุณ Free Fire เกม Battle Royale สุด cool สุดจับเล่นได้แล้วทั้ง Android ทั้ง iOS โหลดได้เต็มไปหมดเลยหรือว่าลิงก์ที่ description ด้านล่างนี้เล่าให้ฟังกิจกรรมตัวใหม่อันเนี้ยมันจะเป็นธีมของความแบบไซเบอร์แฮกเกอร์น้องคนนี้คือน้อง moco MOCO เนี่ยนะน้องเป็นแฮกเกอร์สาวกึ่งๆสายลับที่มีแบบมีความสามารถเต็มไปหมดแล้วก็น้องเป็นผู้รอดชีวิตคนที่ 4 ได้รับการปลุกพลังแล้วก็ได้รับหน้าที่สุดยิ่งใหญ่นะฮะด้วยทำภารกิจเพื่อรับพลังขั้นสุดยอดเปลี่ยนทุกสมรภูมิให้กลายเป็นโลกไซเบอร์ทั้งชุดบรรยากาศในเกม item ต่างๆอะไรอย่างนี้ก็คือมาเพื่อเปลี่ยนสมรภูมิให้กลายเป็นโลกไซเบอร์และที่สำคัญก็คือน้องจะมามอบของรางวัลให้ฟรีสำหรับผู้ที่มาช่วยเหลือเธอต่างๆนะ skill คร่าวๆก็คือของตัวละครตัวใหม่ตัวเนี้ยร่างปลุกพลังความสามารถของตัวละครตัวใหม่น้อง moco ตัวเนี้ยก็คือร่างปลุกพลังของนางเนี่ยก็จะสามารถ mark จุดศัตรูได้นานขึ้นไม่ว่าจะแบบว่าจะเดินจะวิ่งจะอะไรเงี้ยนะฮะแล้วระยะเวลาก็คือ 6.5 วินาทีก็สมกับความเป็นแบบว่าแฮกเกอร์สาวสุดแซ่บสุดเท่ของเรากิจกรรมใหม่ตัวนี้มีระยะเวลาจำกัดรีบเข้าไปนะครับถึงแค่วันที่ 26 กันยายนนี้นะจ๊ะ EP หน้า EP ต่อๆไปจะเป็นอะไรเราติดตามกันวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายไปฟิว
Yeah. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, do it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 . Girl, do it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 . She walk, girl, do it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 . Girl, do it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 . She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, do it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 . Girl, do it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 .